จากเว็บตูนแนวเสียดสีสังคม สู่มหาสงครามของเหล่าเด็กม.ปลายใน LOOKISM ที่ในปัจจุบันนะครับพล็อตหลักของเรื่องตอนนี้คือการต่อสู้กันของมหาอำนาจจากสองฝั่งระหว่างประธานชเวดงซูชายผู้ก่อตั้งกลุ่มทั้ง4ขึ้นมา และก็ยูจินหนึ่งในกลุ่มทั้ง4นะผู้เป็นประธานของกลุ่มอิลแฮที่กำลังจะงัดหน้าประธานชเวดงซูพร้อมกับผนึกกำลังมากมายจากหลายๆส่วนเพื่อสงครามที่กำลังจะมาถึง สวัสดีครับผมสวีทนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงแกนนำหลักในสงครามครั้งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นของสองฝั่งนะครับระหว่างชเวดงซูและก็ยูจินนะครับที่ตอนแรกนั้นเป็นฝ่ายยูจินฝ่ายเดียวนะครับที่เริ่มเดินเกมก่อนประธานชเวดงซูแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้ประธานชเวเองนะครับก็เริ่มจะลงสนามมาเดินเกมบ้างแล้ว เราก็เลยจะมาดูกันซิว่านะครับสงครามของสองฝั่งนี้นะครับมันน่าสนใจยังไงกันบ้าง ทางฝั่งของกลุ่มอิลแฮของยูจินนะครับคือฝ่ายเริ่มเตรียมการเปิดฉากสงครามก่อนอันเนื่องมาจากยูจินนะครับรู้ว่าชเวดงซูกำลังหาทางตัดหางปล่อยวัดกลุ่มทั้ง4ที่ชเวดงซูนะครับสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ในการหาเงินเพื่อไม่ให้นะครับมีคนสืบสาวและใช้กลุ่มทั้ง4นะครับมาเล่นงานชเวดงซูแต่ยูจินนั้นนะครับไม่ยอมโดนกำจัดทิ้งไปง่ายๆนะครับเลยเปิดศึกกับชเวดงซูแถมถือไพ่สำคัญในมือนะครับอย่างป๋าจินยองที่กุมความลับของชเวดงซูเอาไว้ทำให้ทางยูจินนะครับยังไม่โดนเล่นงานอะไรนะครับแล้วก็ดำเนินแผนการไปได้เรื่อยๆส่วนยูจินนั้นนะครับก็กำลังวางแผนนะครับแล้วก็สะสมอำนาจกับกำลังพลไว้มากมายเพื่อเอาไว้รับมือกับสถานการณ์สงครามที่กำลังจะเกิดขึ้นนั่นเองครับ กำลังพลของฝั่งอิลแฮยูจินนั้นเป็นคนฉลาดนะครับใช้วาจาคำพูดและผลประโยชน์ต่างๆนะครับเพื่อให้คนมาอยู่ข้างเขาซึ่งกำลังพลหลักของยูจินตอนนี้นะครับก็คงจะเป็นกำลังพลของสำนักงานใหญ่อย่างพี่น้องโคจิมะชิเงอากิและก็ฮิโรอากินะครับยามาซากิจากยุคศูนย์ที่ตอนนี้นะครับทำงานให้กับยูจินอยู่และก็เหล่าแกนนำหลักของกลุ่มอิลแฮนะครับอย่างรองประธานบังมันด็อกกับ VVP ยูซองนะครับที่มาพร้อมกับคุโรดะเรียวเฮกและแกนนำบริษัทที่3บริษัทที่2นะครับแถมด้วยกลุ่มเคเฮาของจางจีฮยอกนะครับก็ยังอยู่อีกด้วย กำลังพลแบบร่วมมือกันเฉพาะกิจนะครับที่ยูจินมีในมือก็คือกลุ่มเอาไลน์ของป้าฮยองซอกที่สงบศึกกันชั่วคราวนะครับและร่วมมือกันเพราะมีศัตรูคนเดียวกันและเมื่อเอาไลน์นะครับยังยอมร่วมมือกับยูจินพันธมิตรคนอื่นนะครับก็ต้องตามมาด้วยอย่างกลุ่มทั้ง4บิ๊กดีลนะครับคิมยองให้คำพูดว่าเขาพร้อมช่วยเหลือฮยองซอกอยู่เสมอโฮเทลนะครับจางฮยอนก็เป็นหนี้บุญคุณวาสโกนะครับและก็ก็อดด็อกโยฮันนะครับรายนี้เขามีความแค้นส่วนตัวกับจงกรอยู่แล้วนั่นเองครับ กำลังพลแบบมีผลประโยชน์ร่วมกันนะครับอย่างบริษัทแบ็คโฮที่ปกติแล้วนะครับทำงานให้ยูจินตามค่าจ้างแต่เหมือนว่าพักหลังๆนะครับมันจะไม่ใช่เรื่องเงินแล้วแต่เป็นเรื่องที่ยูจินนะครับจะช่วยดูแลป้าจินยองที่เป็นบ้าให้ทำให้ลีโดคยูนะครับต้องทำงานให้ยูจินเพื่อให้เพื่อนของเขานะครับยังปลอดภัยอยู่และก็ยังมี DG นะครับที่ยอมทำงานให้เพราะยูจินเสนอว่าจะช่วยเขาเล่นงานชเวดงซูนะครับ DG จะได้ไม่ต้องถูกชเวดงซูควบคุมแต่เผอิญนะครับว่าพี่ DG นะครับยังทำตัวน่าสงสัยเลยไม่รู้ว่านี่ยังถือว่าเป็นกำลังพลของเขาได้ไหมหรือว่าเป็น spy มาแฝงตัวหรือเปล่านะครับ ด้านอำนาจและเงินตราของยูจินนะครับต้องบอกเลยว่าเรื่องเงินนะครับยูจินมีมากมายอยู่แล้วนะครับจากการทำธุรกิจผิดกฎหมายมากมายถึง5บริษัทนะครับแต่ก็โดนปิดกิจการไปเยอะละแต่เขานะครับก็ยังมีเงินเยอะอยู่ดีนะครับเพราะว่ายังมีธุรกิจบางอันนะครับยังดำเนินการต่อไปได้อย่างบริษัทที่2นะครับที่ยังดำเนินธุรกิจต่อนะครับส่วนทางด้านอำนาจนั้นนะครับตัวยูจินดูจะไม่ค่อยมี connection นะครับไม่ค่อยมีเส้นสายกับพวกอำนาจมืดต่างๆเท่าไหร่นะครับแต่เขาอาศัยการใช้เงินนะครับในการควบคุมคนหรือตำรวจแทนนะครับแต่ว่าในปัจจุบันปาฮยองซอกนะครับมาร่วมมือด้วยแล้วนะครับอำนาจที่หนุนหลังฮยองซอกอยู่อย่างประธานฮงกยองยองแห่ง H Group นะครับก็คงจะมาหนุนหลังยูจินด้วยอีกคนก็จะทำให้เขานะครับมีเส้นสายแล้วก็มีอำนาจและกำลังพลที่มากขึ้นจากประธานฮงด้วยนั่นเองครับ ส่วนทางฝั่งประธานชเวดงซูนั้นนะครับเขาเป็นประธานบริษัทนะครับที่มีอำนาจมากมายและครอบครองธุรกิจอยู่หลายด้านนะครับและเขาก็มีเหล่าอัจฉริยะนะครับที่คอยดูแลสอดส่องธุรกิจด้านต่างๆให้นะครับตัวอย่างเช่นโฮอุจินะครับก็ดูแลด้าน IT นะครับคริสตัลก็ดูแลคริสตัลทีวีนะครับบริษัทผลิตสื่อต่างๆและก็ยังเคยมี DG นะครับที่ดูแล PTJ Entertainment นะครับบริษัทเพลงและไอดอลให้เขาบริษัทนี้ก็ยังอยู่ในสังกัดเขานะครับถึงแม้ว่าจะไม่มี DG ดูแลแล้วก็ตามนะครับและก็ตัวประธานชเวดงซูเองนะครับก็ยังมีบริษัทมากมายนะครับมีอำนาจมีเงินมีเส้นสายนะครับที่ทำให้เขาเข้าถึงสื่อเข้าถึงพวกนักข่าวนะครับเพื่อล้วงข้อมูลหรือปิดข่าวได้ก็ตามนะครับแต่ด้านกำลังรบกำลังพลของเขานะครับยังไม่เห็นมีใครเลยที่ปรากฏตัวออกมาเพราะอย่างที่เราเห็นนะครับว่าเราอัจฉริยะที่สู้ได้จริงๆนะครับตอนนี้มี5คนก็คือปาร์คจงกรคิมจุนกูดีจีนะครับแล้วก็ลีโดกายูกับปาร์คจินยองแต่ทั้ง4คนนะครับย้ายข้างกันไปหมดแล้วนะครับเหลือไว้เพียงแค่ปาร์คจงกรผู้พิทักษ์ส่วนตัวของชเวดงซูเท่านั้นนะครับที่ยังคงอยู่นั่นจึงทำให้เรานะครับไม่สามารถประเมินกำลังรบของประธานชเวดงซูได้ว่าเขายังมีกำลังรบคนอื่นที่เก่งกาจระดับจงกรอีกไหมเราก็ต้องมารอลุ้นกับเหล่าอัจฉริยะที่ยังไม่เปิดเผยออกมาครับอาจจะมีนักสู้ระดับจงกรอีกสักคน2คนหรือไม่นะครับก็จะมีพวกยุค0ยุค1คนจากยามาซากิก็เป็นไปได้นะครับ แต่ถึงแม้ว่าจะไม่เห็นกำลังรบคนอื่นเลยนะครับแต่ว่าประธานชเวดงซูกลับเป็นคนลงภาคสนามเองตลอดนะครับเขาเป็นคนที่มีทั้งแผนการมีทั้งกลยุทธ์นะครับเป็นคนฉลาดแล้วก็เป็นคนที่เคยถูกเรียกว่าอัจฉริยะด้วยนะครับบางทีนะครับการที่เขาไม่ทำอะไรยูจินนะครับเขาอาจจะมีแผนการบางอย่างอยู่ก็เป็นไปได้ส่วนในเรื่องของฝีมือการต่อสู้นะครับอันนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยเขาเป็นถึงรองหัวโจกกลุ่มหมัดนะครับต่อให้แก่ขนาดนี้แล้วก็ยังสู้กับจีชางได้ดีแถมยังจัดการหมายเลข1ของกลุ่มอิลแฮบริษัทที่1ที่ได้ชื่อว่าเป็นระดับลีโดกายูไปได้อีกด้วยนะครับนี่ขนาดว่าแขนด้วนนะเนี่ยถ้าแขนครบ2ข้างนะครับจะขนาดไหนกันเชียวนะครับ และสุดท้ายนะครับนอกเหนือจากศึกที่ชเวดงซูนะครับมียูจินนะครับเป็นศัตรูหลักแล้วนะครับฝั่งชเวดงซูนะครับยังคงต้องรับมือกับเหล่าตัวแปรทั้งหลายนะครับอย่างกลุ่มของคิมจุนกู้ที่ก็ทรยศประธานชเวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าเขาจะหันคมดาบใส่ประธานชเวอีกด้วยนะครับรวมถึงการมาของกลุ่มราชาโซนะครับที่ตอนนี้อยู่ที่เม็กซิโกนะครับแต่ว่ามีการที่ ชอนแทจินนะครับได้ติดต่อไปหาเขาแล้วนะครับไม่รู้ว่าราชาโซนะครับจะกลับมาที่เกาหลีนะครับแล้วไปร่วมมือกับคิมจุนกู้หรือว่าเขาจะมาในส่วนของกลุ่มของเขาเองก็เป็นไปได้นะครับแต่ที่แน่ๆนะครับมันก็ยังมีตัวแปรอีกหลายๆอย่างนะที่ว่าเรายังไม่ชัวร์อย่างเช่นเหล่าราชายุคหนึ่งนะครับที่ถ้าเขารู้ว่าประธานชเวดงซูนะครับเป็นคนเล่นงานกวักจีชางนะครับราชาแห่งชุงช่องเหล่าราชายุคหนึ่งนะครับอาจจะมีการรวมตัวขึ้นนะครับและเข้ามาต่อสู้ก็เป็นไปได้นะครับเราคงต้องมารอดูกันต่อไปนะครับว่าประธานชเวดงซูเนี่ยจะต้องรับศึกอีกกี่ด้านนะครับ ท้ายที่สุดแล้วนะครับบทสรุปของประธานชเวดงซูนะครับจะเป็นอย่างไรแล้วเรานะครับจะได้เห็นความจริงหรือว่าความลับอะไรเปิดเผยมาหรือเปล่าและจุดจบของประธานชเวดงซูนะครับจะมาในช้าหรือเร็วนะครับเราก็ยังไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าเราไม่รู้นะครับว่าชเวดงซูถูกวางตัวให้เป็น last boss ไหมนะครับถ้าถูกวางตัวให้เป็น last boss จริงๆนะครับก็คงจะอีกนานเลยนะครับกว่าที่เราพวกพระเอกนะครับจะจัดการเขาได้แต่ถ้าเขาไม่ใช่ last boss ครับก็คงจะจัดการได้ในเร็ววันแน่นอนแล้วก็จะมี last boss คนใหม่มาแทนอะไรแบบนี้เองครับสุดท้ายแล้วนะครับชเวดงซูแล้วก็ยูจินครับสงครามครั้งใหญ่ที่กำลังจะมาถึงเนี่ยมันจะมาถึงในเร็วไหมนะครับเพราะช่วงนี้มันก็อยู่ในช่วงย้อนอดีตของชอรยังครับที่ไม่รู้ว่าจะกินเวลาไปอีกกี่ตอนนะครับแล้วก็กว่าจะเฉลยเรื่องราวต่างๆนะครับแล้วก็กว่าสงครามจะมากว่าจะเตรียมกำลังพลครับกว่าจะรวบรวมคนนะครับก็คงจะอีกนานเลยนะครับกว่าสงครามจะเริ่มอะไรแบบนี้นะครับเอาล่ะนะครับคลิปนี้คงจะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าคุณผู้ชมชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ